ชื่อตู้ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ครับ เรื่องของเรานี่แหละ อ่ะผมจะถามว่าวันนั้นอ่ะคือ SMD พาเราหนีจริงไหมถูกไหม ที่เขาว่าที่เขือบอกว่า พี่ผมก็พาหนีผมพี่ผมเขาอยู่กับผมตั้งนานผมไม่ให้เขา ตัวอะไรหรอก ถูกไหมครับ
พาหนีของสภานี่คือยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
อ่ะลองคุยกันเลยดีกว่าดีมเฮดเราลอง
เนี่ยคุยกับตู้ได้ครับถ้าเรื่องของตู้คุยกับตู้ก็ได้
พูดกันดูดีกว่า
อืม คุยไปแล้วไม่อยากคุยแล้วคุยไปแล้ว
ที่พูดได้ไม่เท่าเจ้าของเรื่องหรอกให้เจ้าของเรื่องมาพูดกันเองดีกว่า
คุยไปแล้ว
DMH ครับมาเรามาลองคุยกันดูหน่อยดีกว่า
อืม มันจะเถียงกันนะครับพี่เมื่อวานก็คุยไปแล้วครับ
ไปแล้วนี่เมื่อวานอ่ะ
เรื่องนี้คุยไปแล้วเหรอครับประตู
พอดีมันมีคำพูดอีกคำหนึ่งที่ผมเองไม่ได้ยินด้วยครับผมก็เลยจะพูดถึงอันนี้แต่ว่ามีสภาได้ยินแค่นั้นเอง
ไม่อยากให้มาเถียงกันครับ
พี่ชายผมก็ต้องไอ้นี่ครับถ้าเข้าใจใช่ไหม ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ไงว่าเขือพูด อืม
พาดพิงทำไม
มันแพร่มกระซิบอะไรวะมันไม่เห็นที่พูดดังๆเลยวะ
ใช่ พี่สาวลองถามพี่มือก่อนก็ได้
กดแบนนะครับ นะครับนะครับนะครับแบนมันด้วยบอกให้อะพิมพ์อะไรแบบดีเลยเนี่ยแบบแชทไม่ไหลอ่ะพี่แบนมันจ้า พี่แบนมันจ้า น้องพี่แบนมันจ้าน้องน้องพิมพ์มาเลยพิมพ์แบบพาดพิงใครน้องพิมพ์มาเลยน้องอยากโดนแบนนะน้อง น้องอยากนั่งเหงาน้องบอกพี่น้องชาย
อันนี้คืออย่างนี้ คือผมถามไปแล้วแหละเนี่ยถามมาคนในสภาเนี่ยแล้วคำพูดเนี้ยมันหมายความว่าไง ถ้างั้น
พี่แจ็คได้ยินเสียงมันปะ
ดินดิน
เพราะ normal ป่ะไอ้ตั้ม
เคลียร์ไปแล้วครับสภา
ไม่ไอตรงช็อต อ่ะพี่เข้าใจละไอตรงช็อตเข้าแก๊งอ่ะไอตรงนั้นอ่ะมันเคลียร์แล้วแต่ว่าที่เขาพูดเนี่ยคือมันพูดถึงเรื่องก่อนที่เราจะออกไปเอาบัตรเข้าแก๊ง
ไม่ได้ยินเลย
อันเนี้ยคือเรื่องที่มาสภาอีกทีหนึ่ง
ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับผมว่าไม่มีใครพูดอะไรเลยนะก็แค่ บอกบัสว่าบัสไปตีบัตร แล้วเขือก็ขับวนรอบนึงแล้วก็พามาเข้าแก๊งแค่นั้นนะไม่ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะครับ
ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเรื่อง
ไม่เรายังเล่าเหตุการณ์อยู่เลยถ้า ที่ผมเห็นได้ยิน
เล่าเหตุการณ์
เดียว
อ่ะผมยังได้ยินเราคุยกับ
อะไรครับผมไม่ผมขึ้นรถไปแล้วผมขึ้นรถไปแล้วผมขึ้นรถไปแล้ว
เพื่อนในแก๊งเราอยู่เลย
คือสภาไล่ให้ผมออกจากสภาจำได้ไหมสภาลอง
อ่ะผมบอกว่าให้เราอ่ะไปเอาบัตรแก๊งมาเข้าแล้วค่อยมา
ใช่
ถูกไหม
ใช่แล้วทีนี้สภาก็ไล่ผมออกจากสภาถูกไหมหากออกจากตรงนี้พอผมออกไปปุ๊บผมโดนยิงแล้วผมก็ขึ้นรถแล้วผมก็ไปเลย แล้วผมพอบัสมาเขื่อก็บอกว่าพี่กลับมาเข้าแก๊ง แค่นั้นเองครับ
ก็อยากจะขอ
สภาว่าสภาตอนเนี้ย
เป็นคนถัดไป
คือสภา เมื่อวานสภาเป็นคนไล่ผมออกจากสภาแท้ๆผมจะไปยืนกับใครผมก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครผมก็ออกตามที่สภาสั่ง
ผมพูดถึงก่อนที่เราจะบอกว่าเราเข้าแก๊งผมพูดถึงก่อนหน้า
นานเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องตรงนี้แหละมันเป็นเรื่องตรงนี้แหละ
เขื่ออยู่ปะครับ อันนี้
มันเป็นเรื่องตรงนี้แหละ
มะเขือไม่อยู่ครับ
มันเป็นเรื่องตรงนี้แหละ
เจ้าตัวน่าจะรู้ดีที่สุดอะเพราะว่ามันเป็นคนพูดเองอะ ว่าตู้อะไรคือเป็นพี่เขามาด้วยกันตั้งแต่เท้ามาเหยียบประเทศอะไรอะ มันก็ต้องปกป้องอะไรไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หนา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  ไม่ใช่หนา
ไอ้ปัญหาคือตรงนั้นที่ขับหนีออกไปทำไม
เนี่ยผมว่ามะเขือไม่ได้พูดครับ100%เลย
ไม่ได้พูดอะไรมันยังยืน
สภาเขายืนยันอยู่ครับ
ไม่ได้พูดครับ
สภายืนยันได้นะ
ไม่จริงครับไม่จริง
ลองถามสภาดู
ไม่
อันนี้คือจะบอกว่าคือจะบอกว่าสภาโกหก
ไม่จริงครับ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา ปล่อยสภาพูดเลยตั้ม
ใช่สภาเขาได้ยิน
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วคือพี่สภาเขาได้ยินไว้เราไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
แล้วเราคุยไปแล้วตรงเนี้ย
ผมจำได้
เพราะว่าผมเข้าใจสภานะไอสภานะครับว่าไอ ส่วนที่เขาพูดอะ มันถูกแต่ว่าที่ผมมีปัญหาคือมันไม่ใช่ตรงนั้นครับ มันคือก่อนหน้านั้น ก่อนที่ ตัวเขาจะอยู่ในแก๊ง
ตั้มไม่ต้องอธิบายแล้วให้พี่สภาเขาพูดเลยเพราะว่าเราพูดกับเขาไปหมดแล้วเว้ยว่าเราต้องการเรื่องอะไรแค่นั้นเอง
จริงแค่นั้นเลยแต่ถ้าเขายังเลือกที่จะโกหกอยู่
สภาไปผมว่านะเอาง่ายๆสภาเรียกพี่มืดมาดีกว่าครับผมว่าเพราะพี่มืดเป็นคนตัดจบอะ
ไม่อย่าไปสั่งสภาอย่าไปสั่งสภาเลยครับพี่
ไม่ได้สั่งครับไม่ได้สั่งครับ ขอร้อง
กลีบมาแล้ว
เขาได้ยินหมดแล้วครับ
คำว่าสั่งไม่มีคำว่าสั่ง
พี่สอว่าไงครับพี่สอ เป็นไงบ้างครับพี่
ไปมันนะ
คือที่ผมพูด <laughs> เพราะว่าผม เขาโดนลุมไง
ไม่เข้าใจเข้าใจ
คือถ้าพี่มืดเขาเป็นคนตัดจบเรื่องนี้ก็เรียกพี่มืดมาก็ได้ครับพี่ต่อ
ไม่ใช่หนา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 
ใช่
อันนี้พี่มุนเขาพูดตัดจบตั้งแต่ตอนไหนแล้วครับ
เมื่อวานไงครับ
หมายถึงพี่สภาครับคุย ขอถามสภา
อย่าทำเราจ้า เราจ้า อย่าทำเราจ้า เราจ้า
อืม สุดท้ายเนี่ยคือผมยืนยันเหมือนเดิมเพราะว่าคนในสภาผมก็ยืนยันว่าได้ยินจริงๆ ที่ผมอยากรู้ตอนเนี้ยคือมันสื่อถึงอะไรหรือว่ามันมีอะไรก่อนหน้านั้นถึงพูดอย่างนั้นออกมา
ก่อนหน้านั้นน่ะก็คือเรื่องก็ถูกเล่าให้สภาฟังไปแล้วไงก็คือเรื่องที่ผมอ่ะโดนเขาเรียกไปใช่ไหมเขาเรียกผมไปเช็คผมก็ไปหาเขาแล้วผมก็ แล้วทีเนี้ย
โดนเรียกไปสบาย
มีข้าวในรถไม่มีข้าวแล้วไปเจอเขาปุ๊บเขาบอกว่าจะชิมไหมจะชิมไหมจะชิมไหม บอกว่าผมไม่ชิมผมไม่มีอะไรเลยผมจะชิมอะไรผมไม่ชิม แล้วผมก็บอกว่าคุณตั้มมีข้าวไหมครับผมขอซื้อต่อหน่อยครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็ให้ไอ้ผ้าเช็ดรถมา แล้วทีนี้เขาควักมีดมาผมก็ขึ้นรถแล้วเราเขาจะควักปืนมาเขือก็ขับออกครับแค่นั้นแหละแล้วขับออกแล้วทีนี้เขือบอกว่าเฮ้ยพี่ไอ้บัสตามตัวไปเข้าแก๊ง ไอ้ไปช่วย SMD ฝึกน้องๆใน SMD หน่อยมันไม่ค่อยฟังกันมันชอบแหลม ก็แค่นั้นครับแล้วอยู่ดีสเก็ตก็โทรมาหาเขือว่าเดี๋ยวไปเจอที่สภาเขือบอกว่า เจอทำไมครับพี่เขือพูดดีนะครับผมว่า
ครับ
ไม่เห็นมีอะไรนะครับ แล้วก็เนี่ยมาคุยที่สภาก็คุยเสร็จปุ๊บ แล้วผมก็เจอพี่สภาใช่ไหมแล้วผมก็ตมไป2 รอบเพื่อไปเปลี่ยนชื่อถูกไหมพอไปเปลี่ยนชื่อพี่สภาบอกว่าประชาชนเคลียร์กันข้างนอกได้เลย แต่ระหว่างนั้นอ่ะคือบัสอ่ะมันกำลังหาของค้าบัตรไอ้นี่เข้าแก๊งแล้วทีเนี้ย พี่พอพี่สภาไล่ผมออกไปใช่ไหมก็ออกไปผมก็ออกปุ๊บเขาก็ขับรถไล่ตามแล้วทีนี้เขือก็วนรอบนึง ก็กลับมาขึ้นเข้าสภาแล้วก็พี่มือก็เคลียร์จบเรื่อง
มีคนหลุดมาแหละจัดไปหนึ่งครับแหละจัดโดนแบนไปหนึ่งแหละจัดโดนไปหนึ่ง
ตอนที่ผมจะรังจะ
แหละจัดโดนไปหนึ่งแหละจัดโดนไปหนึ่งโดนแบนไปหนึ่งแหละจัดโดนแบนไปหนึ่ง
มันไม่ได้มีใครแทงอะไรกันเลยนะพี่เกศไม่ได้มีการต่อสู้เลยนะ
อันนี้ตามที่ผมบอกเลยอะสภาก็ลองดูกันว่า เขาบอกเองว่า
แจ็คกี้ก้าวตาดังแจ็คกี้ก้าวตาดังแจ็คกี้ก้าวตาดัง
ก็คือไม่ได้มีเรื่องแต่ว่าขับรถหนีเรื่องที่จะหนีก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแล้วตอนนั้นก็ไอ้ คุณนาตู้นี่ก็ยังไม่ได้อยู่ในแก๊งด้วยก็ไม่รู้ว่าจะขับหนีไปทำไมถ้าไม่ได้มีเรื่องอะไร
อันนี้พี่ติดใจว่าแล้วเราแทงเขาเพราะว่าอะไร
ยังไม่ได้แทง
เรา
ไม่ได้ไปแทงอะไรเลยครับ
จะแทงไม่ใช่เหรอที่เราจะพูด
ใช่ครับ
อันนี้คือผมมีปัญหากับประชาชนไงผมมีปัญหากับประชาชน
มีปัญหาเรื่องใครมีปัญหาเรื่องใครครับคุณสเกส
ไม่ต้องพูดแล้วพี่เราให้มาดีกว่ามันจะวนมาแล้วมันจะวนมาแล้วมันจะวนมาแล้วครับเดี๋ยวมันจะวนละ
พูดอะไรครับผมผิดตรงไหนเนี่ยคุณสเก็ตผมยังผิดเลยเหรอ
ไม่ครับไม่เป็นไร
ให้ได้นานที่สุดเขาบอกมา
ครับผม นั่นแหละครับสภาอย่างที่ผมบอกว่า SMD ช่วยเหลือประชาชนผมไม่พอใจครับ
แต่สภาฟังผมนะครับผมอยู่ตั้งแต่ตอนแรกๆตั้งแต่ตอนผมเจอเขาเนี่ย
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ตอนแรกตอนไหนแต่ว่าตอนที่ช่วยไปอ่ะก็คือไปด้วยกันแค่นั้นครับ
เขาไม่ช่วยแล้วสภาก็ไม่ก็สภาว่ามันมีเรื่องอะไรเหมือนกันไหมครับแล้วสภาลองฟัง
หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัว199แต่ใจสาวบ่อด้อยราคา
ที่นี่ มันก็แปลกดีเหมือนกันครับก็ที่นี่ไงจะให้ที่ไหน
ที่นี่ครับก็ที่นี่
ใช่ครับก็ที่เนี่ยครับถึงมีเรื่องได้
ก็แล้วเป็นไรก็ซื้อข้าวแต่ว่าน้ำเสียงคุณกวนไงทำไมอ่ะแล้วอย่างหนึ่งน่าคุณยังแซะกันอยู่เลยถูกปะล่ะ
แซะอะไรครับผมไม่ได้แซะเลยนะ
เดี๋ยวตั้มเดี๋ยวเถียงครับตั้มไม่เอาเดี๋ยวเถียงเขาครับตั้มไม่เอา
เดี๋ยวมันจะหลงประเด็นเอาดีกว่าเอาประเด็นที่
ที่สภาได้ยินเดี๋ยวครับ
สภาคุยดีกว่าครับนั่นแหละครับ
ที่สภาพูดมาเมื่อกี้ครับตั้งแต่แรกเดี๋ยวมันจะวนไปวนมาครับพี่
ยังมะเขืออยู่ไหมครับ อันนี้
ไม่อยู่ครับมะเขือไม่อยู่
มะเขือน่าจะมาอีกประมาณวันพรุ่งนี้ครับวันนี้เขาไม่ว่างครับ หรือว่ารอมะเขือมาคุยดีกว่าไหมครับสภาเพราะว่า ถ้าสมมติมันเป็นงั้นก็ต้องคุยมะเขือครับแต่มะเขือไม่อยู่วันนี้เดี๋ยว
ไม่หรอกแต่ว่าพี่กำลังดูต้นเรื่องว่าสุดท้ายไอ้เรื่องเนี่ยไอ้ที่บอกว่ามีเรื่องกับประชาชนจริงๆเนี่ยมันก็ ที่พี่ฟังถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็เหมือนมันไม่ได้มีอะไรจริง เข้าใจไหมดีเพชรเราก็เข้าใจใช่ไหมที่พี่จะสื่อ
ไม่เข้าใจครับ
ยังไง
แป๊บนึงครับเสียงไอ้ดอกมันดังครับแป๊บนึงนะ ก็คือผมได้บอกว่า มะเขือเขาพูดเองครับว่าเขา ก็ต้องช่วยพี่เขาอะครับเขา
แล้ว อีกอย่างหนึ่งไอ้พูดช่วยไม่พอก็คือแล้วเขือก็ยังพูดเสริมขึ้นมาอีกว่า กระพริบตาแก๊งแตกอะไรเงี้ยคือเจตนาคืออะไรครับมาด้วยกันเป็นพี่รักกันอยู่แล้วเจตนานี้คือพูดเพื่ออะไรครับ จะไม่ให้บอกว่ากวนได้ไงเอ้ยมึงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่มึงไม่ได้อยู่
สภาแป๊บนึงครับผมอธิบายได้ไหม คือมันจะมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เรื่องนานมาแล้วแบบนานมากๆแล้วอ่ะคือมะเขือ ผมกับมะเขือเคยอยู่ที่เดียวเคยอยู่แก๊งเดียวกันแล้วทีนี้เขาย้ายแก๊งเข้าใจไหมครับคนละแก๊งแล้วเราก็ตีกันปุ๊บแล้วแก๊งเขาก็แตกถูกไหมผมก็เลยผมมาแซวกับมะเขือตลอดอยู่แล้วว่าSMD ลองนะแก๊งกากอะไรเงี้ยแก๊งแตกง่ายอะไรเงี้ยผมก็แซวกับมะเขือเล่นเฉยๆครับมะเขือมันก็เลยพูดคำนั้นออกมาคือมันเป็นการแซวระหว่างพี่น้องอยู่แล้วครับเข้าใจไหมแล้วตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้มีแค่ ฝั่งเขามันมีลายลักษณ์ด้วยครับลายลักษณ์ก็คือเพื่อนผมเก่าอ่ะคือลายลักษณ์ก็รู้อยู่แล้วอ่ะ เข้าใจไหมว่าผมกับมะเขือเคยมีผมกับ SMD เคยมีปัญหากันแบบหนักมากจนตีกันแก๊งแตกก็เหมือนแบบพูดแซวตอนนั้นผมก็พูดแซวลายลักษณ์ก็แบบ ว่าแบบโอเวอร์สู้ไม่สู้อะไรเงี้ย ก็คือผมมาแซวกันตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับคือแซวกันแบบก็ขำๆสไตล์พี่น้องอะครับ
เขาพูดจบแล้วใช่ไหมครับ อันนี้มีพูดต่อไหมครับผมได้ไม่แทรก คือพี่สภาครับถ้าสมมุติว่าคนเราไม่มีอะไรผิดใจกันจริงเนี่ยเขาจะโทรหากันแล้วบอกว่าพาหนีแล้วมาพูดต่อหน้าสภาว่าพาหนีเนี่ยเต็มใจพาหนีเนี่ยเขาพูดเองด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเรื่องกันเขาจะพาหนีทำไมครับ เขาพูดให้พี่สภาได้ยินนะ
สภาครับแต่ในมุมผมอะคือเขาไม่ได้พูดพาหนีนะครับเขาพูดว่า พี่ตู้มาช่วยผมแก๊งผมหน่อยแก๊งไอ้นี้แต่สเก็ตเป็นคนโทรมานะพวกผมไม่ได้เป็นคนโทรไปนะ
ใช่ครับแต่แล้วผมก็โทรไปอีกทีว่าเขืออย่ายุ่งเลยเอาตู้ลงเถอะเขือบอกไม่พี่ผม ผมไม่ยอมให้พี่ผมเป็นไร พี่ผม
เนี่ยหน้าสภาเลยครับหน้าสภาเลย
ไม่มีครับ
ผมก็เลยบอกว่าอันนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเรียกมาสภานะ บอกก็เรียกเลยครับพร้อมอยู่แล้วอันนี้จากฝั่งของผมนะแต่ถ้าจากฝั่งเขาเขาบอกว่าไม่ได้พูดอันนั้นก็แล้วแต่สภาเลยครับ แต่ฝั่งที่ผมพูดก็คือเป็นแบบนี้ครับ
แต่ในฐานะที่ผมนั่งข้างเขื่อไม่ได้พูดคำนี้
พี่สภาครับ
แค่พูดว่า
ถ้าตรงนั้นมัน
ว่าจะพาไปเข้าแก๊งเดียว
ถ้าตรงนั้นมันตัดสินกันไม่ได้คือถ้าตรงนั้นมันตัดสินไม่ได้ก็คือหน้าสภาก็น่าชัดเจนแล้วครับว่าเขาก็เต็มใจช่วยเหลือเพราะเขาเป็นคนพูดออกมาจากปากเองแล้วครับมะเขือเมื่อวานถูกไหมครับพี่ ที่พี่สภาได้ยินสองคนถูกไหมครับหลักฐานมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเขาพาหนีเต็มที่ครับ ถ้ามีอะไรจะหนีทำไมถูกไหมครับพี่ ถ้าเขาบอกไม่เคยมีเรื่องกันจะหนีทำไมครับถูกไหม เขาจะพูดทำไมว่าพาหนี เขาเป็นคนพูดเองครับพี่สภาได้ยินทั้งสองคนนะครับผมจะโกหกพี่ทำไมอ่ะ อันนี้ผมไม่ต้องหาหลักฐานนี่อะไรเลยคือเอาหน้าสภาเนี่ยแหละครับที่เขาพูดยอมรับเองว่าเขาเป็นคนพาหนีตั้งแต่เหยียบที่นี่มาที่เขาบอกอะไรของเขาอะครับผมได้ยินไม่ชัดเหมือนกัน เอาแค่หน้าสภาก็ได้ครับพี่ถ้าหลักฐานตรงนั้นมันไม่ชัดเจนพอเอาตรงหน้าสภาก็ได้ครับ
เพราะว่าแค่
มันไม่ใช่
ที่เขือพูดหน้าสภามันก็น่าจะชัดแล้วครับว่าเจตนาก็คือ พาประชาชนหนี เอาแบบว่าที่มีสภาได้ยินเลยนะครับอันนี้ ไม่ใช่แบบว่าคุยนอกรอบหรืออะไร
เขาบอกว่าไม่มีเรื่องจริงแล้วเขาจะหนีทำไมครับเขาจะหนีเพื่ออะไรเขาจะพากันหนีเพื่ออะไรเขาก็ยอมรับกันเองหน้าสภาเมื่อวานเลยครับ แล้วก็มีสภาได้ยินสองคนเลยนะครับ ผมไม่มานั่งโกหกหรอกเพราะพี่สภาเขาโกหกไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับพี่สอ
ฮัลโหลพี่บัง พี่บังพี่บัง พี่บัง พี่มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่ได้ยินเหตุการณ์ไหนยังไงบ้างตอนไหนบ้าง เหตุการณ์เป็นไงพี่มาเล่าให้ผมมาพูดตรงนี้เลยตรง ข้างหน้าเนี่ยให้ได้ยินเลย ว่าพี่ได้ยินไงเบฟก็มาด้วยก็ได้นะเราได้ยินทั้งคู่อะ สภาไปช่วยแทนเบฟไปเฝ้าตู้
สภาผมขอถามหน่อยได้ไหม
ครับ
ที่ผมสงสัยอย่างนี้ถ้าผมไปขอซื้อข้าวใครนี่ผมถ้าใครมาขอซื้อข้าวผมตีได้หมด
มันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ครับ
ไม่ตรงนี้มัน อันนี้จะเป็นเรื่องที่เขือพูดแล้ว
อันนี้มันก็แบบย้อน
ดูที่ปลายเหตุไม่ได้ครับก็ต้องดูที่ต้นเหตุครับสภาผมว่านะจริง
ใช่ต้นเหตุมันซื้อข้าวนะ
ๆต้นเหตุครับถ้าสภาดูที่ปลายเหตุอย่างนั้นทุกฝั่งไหนก็ฝั่งนั้นก็ผิดหมดดีครับต้องดูที่ต้นเหตุครับจริงๆอ่ะ
พี่ครับแล้วเวลาไปคุยกับใครเขามาพูดแตะกันเรื่องแก๊งตัวเองแก๊งที่ตัวเองไปกำลังจะไปอยู่ว่าแตกหรืออะไร คือ
ไม่ต้องก็ได้ตั้ม
พูดทำไม
ไม่ต้องเดี๋ยวมันจะวนเว้ยเดี๋ยวมันจะคุยนะคือเราคุยเรื่องหน้าสภาก็ได้ก็คือจบแล้วไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าหลักฐานอยู่ที่สภาเต็มๆเว้ย
คือที่ผมจะพูดเนี่ยคือสิ่งที่สภาได้ยินผมจะให้เราอธิบายว่ามันคืออะไร
ถ้าผมอธิบายไม่ได้หรอกครับเพราะว่าบอกแล้วผมไม่ใช่เจ้าตัวเขาไม่อยู่อ่ะ สภาต้องรอครับ คือเจ้าตัวเขาไม่อยู่ครับ
เฮียบอลเฮียบอล
ไปเพื่อน
หลงกูจะไปเก็บ airdrop
เฮ้เฮ้
เอ้ พวกเบียวพี่น้องอ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องมึงเคลียร์ดิ
จริงๆพี่มิตรภาพจอมปลอมจัด
ปลอมปะ
ปลอมจริง
ไอ้มึงบอกพี่โตเกียวเอาบัตรเข้าแก๊งมาหน่อยใบหนึ่งให้บอลมัน
เอาง่ายพี่แจ็คเดี๋ยวผมกับมันเองไอ้เฮียตู้ไอ้ปัญญาอ่อนเนี่ยเดี๋ยวผมเองมันเบียว
ได้เลยน้องชายได้เลยน้องชาย
มันเบียวพี่น้องแบบมิตรภาพปัญญาอ่อนโลกจอมปลอมของมันมานานแล้วไอ้เหี้ยโง่สองตัวเนี่ยเดี๋ยวผมเองพี่
ไม่มีหมึกอยู่ด้วยนะหมึก
ครบรถอ่ะครบรถอ่ะเอาไงครบรถอ่ะ
ครบจัดอ่ะพวกตัวแบบตัวเหลี่ยมตัวเสียมตัวสถุนอ่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้มันยังพูดเรื่องแก๊งแตกของที่มันตีกันแก๊งแตกมาพูดด้านสภาเลย
โว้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  เดี๋ยวกูมันเองเดี๋ยวกูมันเองเพื่อนแล้วเราจะได้ตีมันไหมเนี่ยพี่
ตีดิได้อยู่แล้ว
มันหนีมันปลาไหลอ่ะพลิกตัวหนีมันปลาไหลเนี่ย
มันพลิกไม่ได้เว้ยสภาเขามีหลักฐานเว้ยเขาได้ยินเว้ย เมื่อกี้มันเงียบเลยมันช็อตเลยเว้ยเนาะ
เรียกจัดพี่
หรือไม่ไหวเลี้ยวอาตู้หรือไม่ไหวเลี้ยว
พวกเบียวพี่น้อง
มันคิดว่าเชิงมันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้อะ
ไอ้ตู้อะไอ้ตู้จริงไอ้ตู้มันเป็นตัวโง่นะเว้ยมึงไม่รู้เลยเหรอสมัยคุยกับเราอยู่ที่วัดมันก็เป็นตัวโง่ตัวขายขำไม่นะตีราเขาไอ้ตู้
มันก็พูดมันก็ชอบพูดบ้าๆอยู่
ตัวโง่เลยพี่แจ๊คไอ้เนี่ยตัวโง่พี่ตัวโง่เลยมันคุยไม่ได้ดีอะไรหรอกไอ้ตู้อะ เหมือนพวกปัญญาอ่อนอะ ถ้าผมด่าได้ตรงนี้ผมด่าเลย
ตอนนี้พี่ก็คุยสภา
ตัวโง่เลยตัวเบียวเลยตัวเนี้ย
แน่ใจนะเอาแบบนั้นเหรอน้อง
เดี๋ยวรอเขามาพูดใช่ไหมครับพี่
เอาแบบนั้นเหรอน้อง
สภาครับเลือกแต่เรื่องมันเคลียร์ไปแล้วนะครับมันจะตีได้ยังไงครับสภา
ไอ้ฟังนะ
ไปแล้วนี่ครบ
ไป airdrop ก่อนหรือว่าไป airdrop
พระเอกดอกอินโดมาพระเอกดอกอินโดมาแล้วพระเอกดอกอินโดมาแล้ว
airdrop ไปซึม
airdrop
airdrop
พระเอกหนังอินโดมาอยู่แล้วอ่ะ
เราอยู่นี่ตามเดี๋ยวเราอยู่นี่เดี๋ยวเราอยู่นี่เดี๋ยวเราอยู่นี่
โปโลอยู่ปะเนี่ยเอาไป airdrop ก่อน ฮิโรชิกันไว้เดี๋ยวพออีก1 นาทีแล้วค่อยๆออกมา
โก้โก้โก้ไงใช่ปะ
เหมือนเขาเอาแต่ตัวพวกตัวแก้ตัวแถอะไรมาเขาคิดว่าไอ้พวกนี้มันเป็นกุนซือได้ไงวะพี่ คิดแบบ
มันคิดมึงไม่ได้ผ่านสนามรบมาเหรอวะใช่ปะ
เอามาแล้วเจรจาได้เข้มแต่จริงๆเขาไม่รู้ไงประวัติแต่ละตัวไอ้ตู้ก็โง่
โอ้โห
ไอ้รีซอร์นี่หนักเลย
โอ้โห
ทุกตัวพี่
โอ้โห
จริงๆพี่จริงๆพวกเหี้ยนี่มาก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นหรอกโง่เหมือนเดิม
เอาง่ายไอ้ตู้มาตายฟรีอะกูบอกเลย
จริง
ผิดแล้ว
ตัวโง่เลย สมัยตอนนั้นอยู่แปมอ่ะมันไปช่วย LK ป่ะ
โดนไงที่มึงจำไม่ได้ที่มันโดนอ่ะ
โง่เลยโง่เลยเดี๋ยวเรื่องใครโดนมา ฮัลโหล
เริ่มตกแล้วเมื่อกี้มันพูดแต่พี่สภาเล่าท้ายเริ่มตกแล้ว
เอาแน่ละ
เริ่มขัดขาดแล้วเสียงมันเริ่มขัดขาดแล้ว เหมือนก็โดนกัดตัดการเชื่อมต่อไปเมื่อกี้สักครู่หนึ่งอะ
รออะไรอะพี่
เหมือนโดนดึงปลั๊กอะ
ได้เลยแบบสู้ๆเนาะ